สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาในคอนเทนต์ที่ขอขอกันมานะจ๊ะ เรามาดูว่าคนที่เรารักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน จะชัดเจนไม่ชัดเจน สามีภรรยาแฟน แต่มันเป็นคนที่คุณรักประมาณนั้น คนที่คุณรักเขาแอบคุยกับคนอื่น ไหมเออทำไมพักนี้ดูเขาเปลี่ยนไปจังเลยเขาแอบคุยกับคนอื่นไหมเขาแอบมีใครไหมเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาทำไมถึงหมางเมินเฉยชาเย็นชาอะไรประมาณนี้นะจ๊ะมากันที่ธาตุที่สอง ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะจ๊ะวันนี้จะไม่ดูของคุณจะดูของเขาโดยตรงอ่ะมาดูกัน ชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้คนที่คุณรักเนี่ยคนที่คุณรักถ้าคุณมีใครหลายๆคนก็เอาคนเดียวที่คุณรักคุณรักที่สุดอ่าเป็น the number one ของคุณเลยนั่นแหละ ชีวิตเขาทำอะไรอยู่โอ้ไฟจ๋าชีวิตเขาดีนะ The Wheel of Fortune เลยนะโอ้แต่ก็มีเซ็งๆแหละ มีความรักนี่นะโอ้ยเก้าถ้วย มีความลับเยอะ สองดาบเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้ ชีวิตเขาเป็นอย่างไร อ่า อ่ะมา ชีวิตเขามีขึ้นมีลงค่ะ The Wheel of Fortune ไฟเมษสิงห์ธนูชีวิตของคนที่คุณรักช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างชีวิตเขามีทั้งข่าวดี มีทั้งชีวิตมีขึ้นมีลงแล้วกันไพ่ใบ The Wheel of Fortune เขาเรียกว่าคนที่มีชีวิตที่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมีความสุขบ้างทุกข์บ้างตามอัตภาพค่ะแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของชีวิตที่ดีนะเออมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภมีข่าวดีหลายๆอย่างเขาเรียกว่าถ้าเป็นไพ่ใบนี้ปรากฏเนี่ยเขาอาจจะมีโชคมีลาภด้วยซ้ำ <coughs> นะคะชีวิตเขาเนี่ยออกอาการเหนื่อยๆเซ็งๆหน่อยๆบางทีมีโอกาสมีงานมีการเข้ามาก็ไม่อยากทำคนที่คุณไปคบเนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงมากๆสูงปิด สูงมากเขาเป็นคนค่อนข้างจะบางคนหน้าตาดีบางคนใช้คำพูดที่ดีคือเขารู้สึกถึงความ ความมั่นใจในตัวเขาเขารู้สึกถึงความไปไหนใครก็รักเขาเหมือนสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ประมาณนั้นชีวิตเขามีการเดินทางอยู่บ่อยๆค่ะอาจจะมาจากการทำงานเออจะเป็นงานของเขาที่เขาจะต้องเดินทาง บ่อยๆเป็นคนใจบุญนะคนนี้ชอบทำบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่น อารมณ์ประมาณโยกย้ายที่อยู่ที่นอนอยู่บ่อยๆบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเซลล์ไหมเป็นทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกไหมพวกเดินทางขับรถขับลาหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไหมอ่า อารมณ์ประมาณนี้เซลล์ได้ ขับรถขับลาขับแก๊ปขับ อูเมอร์อะไรสักอย่าง <laughs> ได้หมดได้หมดได้หมดชีวิตต้องใช้การเดินทางอยู่นิ่งไม่ได้ นะคะชีวิตเขาค่อนข้างดีแต่ว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาต้องต้องตัดสินใจ เหมือนเขากำลังทนอยู่กับ สถานการณ์บางสถานการณ์ที่บ่งบอกใครไม่ได้ ลักษณะแบบนั้น มีความอึดอัดใจอยู่ค่ะมีความอึดอัดใจมีความไม่สบายใจมีความรู้สึกเหมือนมีเรื่องทุกข์ใจแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ก็เลยเฉยๆต่อการตัดสินใจก็เลยไม่คิดจะตัดสินใจก็เลยไม่ทำอะไรกับปัญหาที่มีอยู่เขาเรียกว่าปล่อยปัญหาให้มันคาราคาซังไม่พูดไม่ไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาที่เผชิญอยู่พยายามไม่รับไม่รู้อยู่เฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนการตัดสินใจของเขาเนี่ย คือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่รู้ว่าจะพูดออกไปหรือไม่พูดออกไปหรือภาวะพะวงลังเลต่อการตัดสินใจนั้นๆ อืมบางคนก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีการสื่อสารที่ไม่ดีก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดเลยเลือกที่จะนิ่งดีกว่า เลือกที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งต่างๆคุณถามอะไรไปเขาไม่ตอบคุณถามอะไรไปเขานิ่งเขาเฉย เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในสภาวะของการพูดหรือไม่พูดก็มีค่าเท่ากันหรือพูดไปเข้าเนื้อเข้าตัวก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรออกไปนะคะอาจจะเป็นลักษณะนั้นสถานการณ์ของเขาเนี่ยเรื่องของเงินก็ยังเป็นเงินหมุนก็ยังมีปัญหาอยู่มากกับการเงินเออ เข้าซ้ายออกขวาอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีภาระที่ต้องแบกรับพอสมควรแต่เขามีคนช่วยเหลืออยู่นะ เขามีคนช่วยเหลืออยู่มีโชคมีลาภด้วยคนที่ช่วยเหลืออาจจะเป็นคนที่เขารักก็ได้ บางคนอาจจะกำลังบิวอินบ้านตกแต่งบ้านเรือนหรือย้ายงานย้ายการย้ายแผนกได้ทั้งนั้น อืมถามว่าเขาทำอะไรอยู่เหรอชีวิตเขาเป็นยังไงเนี่ยเขากำลังสับสนในเรื่องของความรัก ถ้ามองดีๆนะมันเป็นความรักที่ตัดสินใจไม่ได้เขามีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของความรักด้วยแหละ เออมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ จะบอกใครก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ได้แต่ทนอยู่กับสิ่งที่ ความรู้สึกของตัวเองทนกับความรู้สึกของตัวเอง บางทีก็อยากเดินออกไปจากความรู้สึกเหล่านั้นมันสร้างความเหนื่อยสร้างความเบื่อหน่ายให้กับชีวิตมันค่อนข้าง toxic สำหรับตัวเขาเองในเรื่องของความคิดนะ แต่ในภาพรวมๆชีวิตของเขาก็ค่อนข้างจะจะสบายดีสบายดีแต่มีเรื่องกังวลใจมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้หรือก็ไม่พยายามตัดสินใจปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมันเอง นะจ๊ะโอเคไหม อ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนราศีสิงห์ ธนูอ่ะไปดูเขากัน เขาคุยกับคนอื่นนอกจากคุณไหมคะ เขาแอบคุยกับคนอื่นไหมเออไอ้ที่เขานิ่งๆไปที่เขาไม่พูดไม่จาเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุใดกัน เขาแอบคุยกับคนอื่นนอกจากคุณไหม แอบนอกใจเรามั้งไหม เออไปดูสิ เขาแอบนอกใจแอบคุยกับคนอื่นสานสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างไหม ส่งไม้เท้า The Fool ค่ะ The Chariot ห้าเหรียญ ถามว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นนอกจากคุณไหม ไม่หรอกชีวิตเขาก็ค่อนข้างเกิดความวุ่นวายในการเดินทางในการทำมาหากิน เขาที่เขา ที่เขานิ่งๆไปเพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากได้ พลังงานที่มัน toxic อะมันดราม่ากับชีวิตอะคุณสองคนชอบทะเลาะกันเหรอคะมีปากมีเสียงชอบทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่โตเหมือนเอาชนะคักคานซึ่งกันและกันแล้วเขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะยึดติดอยู่กับอะไรไม่อยากยึดติดกับใครเขาไม่เขาเขาชอบชีวิตที่เป็นอิสระไม่ให้คนควบคุมไม่ให้ใคร control เป็น The Fool เนี่ยมันรักอิสระในภาพของ The Fool เป็นลักษณะของการที่ ทำอะไรก็ได้จะคิดอะไรจะทำอะไรบางครั้งลืมนึกถึงใจคนอื่นด้วยซ้ำเป็น The Fool แบบเนี้ย คือจะทำอะไรก็ขอให้ฉันสบายใจก็ขอให้ฉันมีความสุขคนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย อืม อารมณ์ประมาณเหมือนอยากจะเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีมัน toxic ออกจากชีวิตอะ เออที่เขาเงียบไปเพราะคุณกับเขาอาจจะมีปากมีเสียงกันไหมเกิดการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันหรืออ้าปากอะไรมาก็เป็นเรื่องอะ จนทำให้เกิดสภาวะของ toxic กับชีวิตแล้วเบื่อหน่ายก็เลยเลือกที่จะเงียบนิ่งๆเออไม่อยากเอาชนะค้าคานแล้วค่ะอยากจะนิ่งๆ ทำไมเขาถึงเงียบจัง ความรู้สึกของเขาทำไมถึงเงียบจัง บางบางคนใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงการเงียบของเขาคือการจะคิดกำลังจะตัดสินใจค่ะ การจะคิดกำลังจะตัดสินใจ หรือบางคนชอบแนะแหนเหน็บแนมกันและกันด้วยคำพูด อาจจะเป็นการหยิกหยิกแกมหยอกอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังคิดอยู่ค่ะที่เขาเงียบไปเนี่ยเขากำลังคิดหรือตัดสินใจ ในด้านของความสัมพันธ์ อยู่นะ อืม อืม เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ The World เขาก็คิดถึงแหละ เขาก็คิดถึงแหละ พูดถึงอะแต่เขาเขาอาจจะอยู่ในอารมณ์ของความเบื่อหน่ายมากกว่า ความรักความสัมพันธ์ยังมีความคิดถึง ยังอยากให้เราสองคนกลับมาดีกันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณพูดไป หรือเขาพูดมามันอาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบ มันทำอะไรไม่ได้มากอะ พูดไปก็ไม่ดี ไม่พูดก็ไม่ดีอะ แล้วมันเกิดสภาวะของความเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ ปากเสียงความขัดแย้ง บางที เขาขัดแย้งในความรู้สึกของการพูดออกไป แต่เขาอาจจะไม่พูดออกมาก็ได้นะ เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกไม่ต้องเบื่อหน่ายเซ็ง ยังไงเสียเนี่ย จากที่มองยังไงเสียเนี่ย ถามว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะกลับมาคุยเหมือนเดิมแหละ เขาไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้หรอก เพียงแต่เขาอาจจะไปตั้งหลัก อาจจะไปตั้งหลัก อาจจะไป อยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน อืม อืม อารมณ์ประมาณนั้น ทำไมเขาถึงรู้สึกเปลี่ยนไปล่ะคะ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป เพราะอะไรเขาถึงเปลี่ยนไป เพราะงาน เพราะเงิน เพราะครอบครัว ใช่แล้ว บางคนไปดีลกับคนที่เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคุณสองคนเป็นเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน ทำไมเขาถึงเงียบไป เขากำลังไปโฟกัสกับงานค่ะ บางคนเขามีโปรเจกต์งานใหม่ๆ เออ เขาเลยไปยุ่ง บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว เขาก็ไปยุ่งกับครอบครัวของเขา ไปทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ เออ ถือศีล ไปทำไมถึงเขาดูเปลี่ยนไปเหรอ ความรักของเรามันลดน้อยถอยลงไปค่ะ เพราะอะไร เพราะความไม่เข้าอกเข้าใจ เพราะดราม่ากันอยู่เนืองๆ มีความมีเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง มีเรื่องที่ทำให้กันเสียใจ มีคำพูดบางคำที่บาดหมางใจ หรือต่อให้พูดจริง พูดไม่จริง เป็นความรู้สึกของคนที่แบบ คือต่อให้พูดจริงก็ไม่ได้อยากให้พูดป่ะ ต่อให้พูดจริงก็คง คงเป็นความรู้สึกที่ มันไม่โอเคกับ กับ กับการที่คุณพูดจริงๆกับเขา เออ หรือว่ามีความรู้สึกว่ามันคำพูดนั้นมันบั่นทอนจิตใจของกันและกันน่ะนะ ที่เขาเงียบไปเพื่อที่เขาจะได้คิด ถามว่าคิดจะปรับปรุงไหมไม่ใช่ คิดที่จะเอายังไงกับความสัมพันธ์มากกว่า แต่ว่าอาจจะให้เงียบๆไปให้คุณหายโมโห เงียบๆไปเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แค่นั้นเอง เออ ถามว่าเขามีคนไหมไม่น่าจะมีหรอกค่ะ ยุ่งกับงานการ แต่บางคนหมายถึงการมีครอบครัวด้วยนะ อาจารย์มองเห็น ถ้าเขามีครอบครัวเขาก็ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับครอบครัวเขาเออเกี่ยวกับชีวิตของเขาเป็นหลักอารมณ์นี้นะจ๊ะไฟเมษสิงห์ธนู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y